สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ LisaWay นะคะ วันนี้แอดกิฟแก้แค้นค่ะทำการยึดเพจคืนบ้างนะคะ <laughs> แอดน้องชายไปธุระก็เลยแอบแวบมาแฮบเลยค่ะ หลังจากที่ก็โดนยึดไปหลายเที่ยวแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จำได้หรือเปล่าในอภินิวส์นะแอดเคยทำไว้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะมีผลสำรวจออกมาตลอดนะคะ และเขาไม่ได้สำรวจแค่คนในประเทศนะ ถ้าเขาต้องการให้ประเทศพัฒนาก้าวหน้านะคะ เขาจะสำรวจจากมุมมองของคนนอกที่มองเข้ามาค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าอะไรของเขาเด่น อะไรดัง อะไรควรเอามาแบบกางแผงขายอะไรแบบนี้นึกออกไหมนั่นก็หมายถึงวัฒนธรรมรวมไปถึง ความเป็นเอ่อ K-culture ต่างๆของเขาซึ่งแบบโอ้ยขึ้นชื่อเนาะ คราวนี้ค่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับน้องยังไงนะคะ ก็อย่างที่แอดบอกไปแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผลสำรวจเนี่ยเขาก็มองเป็นหลายมิติมากๆเลย แล้วมีน้องเราเนี่ยไปติดจากสองในสี่หรือสองในห้าเนี่ยแหละแอดก็ลืมและแหมความจำสั้นนี่คือเท่ากับปลาทองเลยนะคะ ก็คือหนึ่งติดชื่อเพลงอ่ะเมื่อนึกถึงนะเพลง K-pop เขานึกถึงเพลง Money นะคะ อันนี้คือหมายถึงต่างชาตินะ ที่นึกถึงเกาหลีนะ นึกถึงเพลง Money นะ แล้วก็ ในเรื่องของเครื่องสำอาง cosmetic ต่างๆ นึกถึง Celine ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องบอกเลยว่ามาจากใครนะ lisa เท่ากับ Celine Celine เท่ากับ lisa เลยทีเดียว แต่สำหรับ คลิปนี้ค่ะ แอดมีการรายงานเพิ่มเติมนะคะ เป็นรายงานประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องภาพลักษณ์ของเกาหลีโดยกระทรวงวัฒนธรรมของเขานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นผลสำรวจที่มองจากต่างชาติอีกเช่นเคยค่ะ แต่มันปังตรงที่น้องเราติดอันดับที่เจ็ดค่ะ เป็นลำดับที่เจ็ดและเป็นคนไทยคนเดียวนะคะ ที่ติดอันดับพูดถึงท่ามกลางคนเกาหลีทั้งหมดค่ะ เพราะอย่าลืมว่าบทสำรวจนี้นะคะ เขาเอาไปให้ต่างชาติที่นึกถึงเกาหลีว่าถ้าจะมาเที่ยว หรือถ้าสิ่งที่นึกถึงนึกถึงอะไรนะคะ และน้องเราเป็นคนไทยด้วยค่ะ ที่เข้าไปติดคนเดียวอยู่ท่ามกลางนะคะโหท่ามกลางแบบคนดังแดนกิมจิมากมายนะ อันนี้ก็เรียกว่าทำลายอีกสถิติอยู่แล้วนะคะ ไปอยู่บ้านเขาเมืองเขาจนบางทีเนี่ย เออถ้าเกิดคนที่ไม่คลั่งไคล้จริงๆอ่ะอาจจะนึกว่าน้องเป็นคนเกาหลีใต้ได้เหมือนกันนะ แต่สำหรับคนที่เขาลงลึกจริงๆ เขาหาประวัติแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เขาถึงรู้ว่าน้องเป็นคนไทยนะคะ แล้วก็ตามมารักคนไทยอยากมาเที่ยวเมืองไทย หรือแม้แต่อันเนี้ยแอดเห็นคลิปเนาะ เวลาที่ backpacker ค่ะ เขาแบกกระเป๋าไปประเทศที่มันแบบไกลมาก หรือบางประเทศเราแบบได้ยินชื่อเรายังไม่รู้เลยอะ พอเขาถามว่ามาจากไหนอะ ก็บอกว่ามาจากไทยแลนด์ โอ้โห เสียงเดียวที่ทุกคนตอบกลับมาก็คือ lisa เออ I know her I know Lisa ฉันรู้จัก lisa นะ เออ คุณมาจากไทยเหรอ lisa ก็เป็นคนไทยอะไรแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวหรือไปไกลๆเนี่ย พอบอก lisa แล้วสบายใจเลยอะ่ะ เหมือนเขารู้อะ่ะ เหมือนเขารู้จักเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากที่น้องทำให้กับประเทศเราอีกนะ ซึ่งเราก็พูดกันมาโดยตลอดในช่วงหลายปีมานี้นะ ซึ่งถ้าจะบอกว่าน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในความสำเร็จของเกาหลีใต้ก็พูดแบบนี้ได้นะคะ ผู้นำเขาก็เคยชมอยู่นะ ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงค่ะ เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาเคยสำรวจภาพลักษณ์มาแล้วหลายครั้งก็บอกว่า คนต่างชาติเนี่ยเข้าถึงบ้านเขาเมืองเขาได้เพราะความเป็นกระแส เคป๊อปนะคะ มีภาพลักษณ์มากที่สุดเลย ก็มีผลสำรวจอยู่นะคะ บอกว่า ในบรรดาประเทศต่างๆค่ะ ที่สนใจนะในเรื่องของ เคป๊อป มากที่สุดนะคะเขาก็บอกว่ามีทั้งรัสเซีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อเมริกากลาง อเมริกาใต้นะคะ ได้รับการจัดอันดับสูงสุดค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ไทย อินโดนีเซียด้วยนะคะ บราซิล เม็กซิโก อินเดีย โอ้โห เข้าถึงเยอะมาก และเขาบอกว่าประเทศเหล่านี้ที่กล่าวมาค่ะ ประเมินให้ภาพลักษณ์ของเกาหลีในแง่บวกนะคะ มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะว่ารู้จักเกาหลีผ่าน เคป๊อป เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่า อ่า อย่างเขาเรียกว่าคู่ตรงข้ามนะ เออ จริงๆเขาเป็นคู่คนละขั้วนะ อย่างญี่ปุ่นนะคะ พอ เคป๊อป เข้าถึงญี่ปุ่นเนี่ย กลายเป็นญี่ปุ่นเนี่ยให้อันดับนะ เกาหลีว่าเออดูดีขึ้นในสายตาเขาเนี่ยมากขึ้นกว่าครึ่งเลยทีเดียวนะคะ เมื่อเทียบกับที่ผ่านๆมา หมายความว่าแต่ก่อนเขาก็มีภาพลักษณ์ลบกันอยู่ในเรื่องของการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนอะ อย่างที่เรารู้กัน เขามีข้อพิพาทกันอยู่ แต่พอมีกระแส เคป๊อป เข้าไป กลายเป็นญี่ปุ่นเขามองว่าเกาหลีดีขึ้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีของน้องเราก็ที่พูดมาตลอดก็เพราะน้องด้วยความเป็นคนไทยนี่แหละ น้องก็เข้าไปถึงได้ในทุกที่จริงๆ เพราะเราไม่ได้ไปมีความขัดแย้งกับใครไง ทุกคนนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่น้องเป็นภาพลักษณ์ของเกาหลีใต้เนี่ย ก็ช่วยประเทศเขาได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็นี่ก็เลยอยากจะมาบอกว่า โอ้โห เจ๋งมากเลย สามารถเข้าไปติดโพลนะ เป็นผู้หญิงชาวไทยคนเดียวนะ ในกระแสวัฒนธรรมอันหลั่งไหลของเกาหลีใต้ด้วย แล้วก็กลายเป็นว่า หลายคนเริ่มหันมาสนใจเกาหลีเพราะ lisa ทั้งๆที่เป็นสาวไทยด้วย อันนี้ฟังแล้ว โอ้โห โคตรเจ๋งเลยนะทุกคน นี่แหละค่ะ พลังของสาวน้อยคนนี้นะคะ อ่ะ วันนี้แอดไปก่อนดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะ แหมวันนี้เหมือนเขาเรียกว่ายังไงอะ เปิดจอวิเคราะห์วิจัยกันแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ งัดผลวิจัยกันมาเลย ก็เดี๋ยวจะหาว่าเราอวยน้องเกินเหตุนะ แต่เรื่องนี้มันเรื่องจริงค่ะ มีตัวเลขยืนยัน ตัวเลขไม่โกหกใครนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ